สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้มีคาถาสั้นๆ แค่สวดก่อนนอนทุกวัน สามารถทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนได้ทันที เพราะเป็นคาถาที่สุดแห่งความเข้มขลัง มากไปด้วยพุทธคุณหลากหลายประการ เรียกว่าครอบจักรวาล โบราณว่า ฝอยท่วมหลังช้างก็ไม่หมด ทั้งแคล้วคลาด คงกระพัน เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ และอื่นๆอีกมากมาย นั่นคือ คาถาพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งมีห้าอักขระอันศักดิ์สิทธิ์ คือ นะโมพุทธายะ เป็นอักขระที่ใช้แทนพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในกัปนี้ และยังแทนความหมายของแม่ธาตุใหญ่ที่ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งอีกด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นคาถาหลักๆที่นิยมใช้กันอย่างกว้างขวางมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยมีความเชื่อว่าหากผู้ใดบริกรรมคาถาบูชาสรรเสริญพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี้ สวดนะโมพุทธายะด้วยจิตอันสงบ มั่นคง แน่วแน่ จะเกิดพุทธคุณครอบจักรวาล ทั้งเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ แคล้วคลาด คงกระพัน มีกำลังกาย กำลังใจที่ดี ไม่เกรงกลัวต่อพยานอันตรายใดๆ ทั้งนี้ยังได้มีการนำพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์มาสร้างเป็นยันต์พระเจ้าห้าพระองค์อีกด้วย โดยลงอักขระด้วยนะโมพุทธายะ ใช้ได้ครอบจักรวาล ซึ่งปรากฏทั้งผ้ายันและวัตถุมงคลต่างๆ สำหรับความหมายของนะโมพุทธายะมีดังนี้ นะ หมายถึงพระกุกุสันโธ ใช้เขียนแทนธาตุน้ำ หรืออาโปธาตุ มีกำลังเท่ากับ 12 ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม โม หมายถึงพระโกนาคม ใช้เขียนแทนธาตุดิน หรือปฐวีธาตุ มีกำลังเท่ากับ 21 ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี พุทธ หมายถึงพระกัสสปะ ใช้เขียนแทนธาตุไฟ หรือเตโชธาตุ มีกำลังเท่ากับ 6 ใช้ในการขับไล่สิ่งอัปมงคล หรือสะเดาะเคราะห์ ทา หมายถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ใช้เขียนแทนธาตุลม หรือวายโยธาตุ มีกำลังเท่ากับ 7 ใช้ด้านการล่องหน กำบังตน ยะ หมายถึงพระศรีอารยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์ถัดไปหลังพ.ศ. 5000 ใช้เขียนแทนอากาศธาตุ มีกำลังเท่ากับ 10 เมื่อรวมกำลังธาตุทั้งห้า ก็จะเป็นคุณพระพุทธเจ้า 56 ฉะนั้น สวดนะโมพุทธายะทุกๆวัน จะเกิดผลในทุกๆด้าน ทั้งแคล้วคลาด ปลอดภัย เป็นเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ก็ดีนัก เรียกว่าในสมัยโบราณนิยมกันมากจนถึงปัจจุบัน ซึ่งคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นั้น ได้มีการใช้อยู่อย่างหลากหลาย เช่นคาถาบูชาหลวงพ่อโสธรอันศักดิ์สิทธิ์เป็นต้น อย่างไรก็ดี การสวดคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ เพียงสั้นๆว่า นะโมพุทธายะ ทุกๆวัน วันละหลายๆรอบ แน่นอนว่าเหตุอันใดที่เป็นอันตราย ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น คุณไสยมนต์ดำต่างๆ จะไม่เข้ามากล้ำกลาย แม้สิ่งไม่ดีที่แฝงเข้ามาอยู่ในกาย ก็จะออกไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ ลองท่องบทนี้ดูนะคะ เพราะเคยมีคนทำมาแล้วเห็นผล ขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ